บีมพิชยานะครับก็ลุยลีกญี่ปุ่นอีก1ซีซั่นนะครับผม สโมสรคุโรเบะ อะควา ไฟรีส์นะครับเป็นทีมแกร่งในวีลีกดิวิชั่น 1 ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการประกาศต่อสัญญากับ พิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับบีหลังทีมชาติไทยออกไปอีก1ฤดูกาลนะครับ หลังจากที่สโมสรดังในลีกแดนปลาดิบนะครับได้คว้าตัวบีมมาจากนครนนท์นะครับมาร่วมทีมเมื่อฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ รวมถึงเจ้าตัวนะครับยังทำผลงานได้ดีนะครับพาทีมหนี รอดในการตกชั้นนะครับและก็ยังได้ลงแข่งขันต่อในลีกสูงสุดฤดูกาล 2022 ถึง 2023 อีกด้วยนะครับผม ก็พิมพิชยานะครับลงสนามให้กับคุโรเบะในวอลเลย์บอลวีลีกทั้งในฤดูกาลปกติและรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับไปทั้งหมด 30 นัดนะครับทำคะแนนไปได้ถึง 340 คะแนนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับน้องบีมนะครับยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในวอลเลย์บอลหญิง AVC คัพ 2022 นะครับในวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกลางปี 2022 และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 นะครับผม ก็ดีใจกับน้องบีมด้วยนะครับที่ได้เล่นต่อในลีกญี่ปุ่นออกไปอีก1ปีนะครับผม ก็ขอให้น้องทำผลงานได้ดีนะครับและก็ประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีนักวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะครับคนไหนได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม